เกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเลย เทวินตีไทสันเหรอ เทวินมาฟังมานี่ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เทวินทำอะไรคะ เทวินไปตีไทสันใช่ไหม
ไม่ใช่ ตอนชิ้นโตนะนี่
เทวินตีไทสันตรงไหน
ไม่ได้ที่แบบนี้
เทวินเอาหัวชนไทสันใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมเทวินทำหัวไปชนไทสัน
นี่คือเพราะว่าที่ไหนนี่
เทวินโกรธไทสันใช่ไหมที่ไทสันมาหยิบของเทวินใช่ไหม เทวินก็เลยจะทำร้ายไทสันเหรอ รู้ไหมถ้าเวลาเราโกรธเทวินแค่บอกไทสันว่าเทวินโกรธแล้วนะอย่านะไทสันก็เข้าใจแล้วใช่ไหม อย่าไปตีไทสันนะถ้าไปตีไทสันดูสิเห็นไหมไทสันเขาเสียใจไทสันถ้าเกิดเทวินบอกว่าโกรธเราก็อย่าไปยุ่งโอเคไหมแต่
นี่จะโกรธแล้วนะ
ไทสันจะโกรธแล้วนะแบบนี้ถ้าไทสันบอกไทสันจะโกรธแล้วเทวินต้องฟังนะ
ที่ไม่อยาก
เทวินอยากให้ไทสันโกรธเหรอ ไม่อยากใช่ไหมงั้นเล่นกันดีๆนะคะ
มาเช็ดน้ำตา
มาม่าเช็ดน้ำตาให้ ไทสันไทสันเป็นเด็กดีมากเลยนะขอบคุณที่ไทสัน ขอบคุณนะคะ ไทสันใจเย็นๆนะ